อยากรู้ไหมว่ากินน้ำจิ้มไก่ 1 ซองให้น้ำตาลเท่าไหร่ วันนี้มาดูกันนะครับ ProHealthy นับนับ อยากนับอะไร บอกมาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะมานับให้ โดยน้ำจิ้มต่างๆของบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าซอสปรุงรสต่างๆนะครับ บางยี่ห้อก็จะมีฉลากโภชนาการนะครับ แต่บางยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่มีฉลากโภชนาการ แต่เขาจะมีสัดส่วนหรือปริมาณของส่วนผสมนะครับ บอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเปอร์เซ็นต์สัดส่วนนี้มาคำนวณหาปริมาณได้เนาะ ผมขอ reference น้ำจิ้มไก่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อดังเลยนะครับ ในส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณนะครับ ก็จะมีน้ำเชื่อมซูโครสประมาณ 33% นะครับ น้ำตาลทรายอีกที่ประมาณ 22% นะครับ มีเนื้อบ๊วยอยู่ที่ 6% นะครับ แล้วก็จะมีเกลือไอโอดีนอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ซึ่งที่เป็นน้ำตาลนะครับ 2 ตัวแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื่อมซูโครสหรือน้ำตาลทรายเนี่ย ทั้ง 2 ตัวนี้ก็คือน้ำตาลทั้งคู่เลยนะ แล้วก็จะมีวัตถุเจือปนอาหารนะครับ ที่เป็น INS 412 แล้วก็ INS 330 นะครับ 2 ตัวนี้จะเป็นสารให้ความคงตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นสารให้ความเป็นกรด ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้ข้อมูลนะครับ เท่ากับว่าใน 1 ซองปริมาณ 20 กรัมเนี่ย จะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับ 55% เราคิดกลมๆเลยนะครับ แบบนั่นก็คือตัวนี้ 1 ซองเนี่ยนะปริมาณเท่านี้เนี่ยฮะเราจะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณสัก 10 กรัมเลยแต่คนไหนที่ต้องการดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองนะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับเขาจะมีการกำหนดนะครับปริมาณสัดส่วนของน้ำตาลเอาไว้ต่อวันนะครับ ว่าควรจะกินไม่เกิน 24 กรัมต่อวันนะครับ หรือตีสักประมาณ 6 ช้อนชานั่นเองนะครับ อันนี้มีอยู่ที่ 10 กรัมแล้ว สำหรับคนไหนที่ต้องการดูแลรูปร่างนะครับ อาจจะมีการลดแป้งนะครับ ลดน้ำตาลจากเครื่องดื่มนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะลดน้ำตาลจากเครื่องปรุงน้ำจิ้มด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ProHealthy นับนับใครอยากให้นับอะไรนะครับ คอมเมนต์เอาไว้นะ เดี๋ยวจะมานับให้